สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง เลขบนอาจารย์เก่งนางรองเด้อค่ะ เลขบนอาจารย์เก่งนางรอง เพิ่นเข้าเลขบนมา 4 งวดติดเด้อค่ะ เลขวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ คือผู้อารมณ์ดีคือพี่สาวยโสเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนอาจารย์เพิ่นก็เข้าเลขล่างเดินดีมากค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ที่เอฟซีเพิ่นเห็นมาค่ะ ประกบคู่กับเข้าแต่ก่อนค่ะ ตอนนี้อาจารย์ประกบคู่ยังบ่เข้า ยังบ่นิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าล่างนี่หลุด หลุดต่อเนื่องเลยค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เปลี่ยนสูตรก็ยังบ่ทันได้นิ่งปานใดค่ะ ยังบ่ทันได้นิ่งค่ะ แต่ว่ามาเข้าเลขวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัว เข้าตั้งแต่ 1 มีนามาเด้อค่ะ จนว่ามาฮอด 16 เมษาก็คือ 4 งวดค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว ไปฮอดร้อยพุ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม 10 หน่วยค่ะ 10 หน่วย ถ้าเอฟซีใส่วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัว หาตัวมาตัดออกตัวหนึ่งก็เหลือตัวหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวด 1 มีนาอาจารย์เพิ่นก็ให้ 6 กับ 8 ค่ะ 6 กับ 8 เลขออก 894 ไปหลักร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ไปหลักร้อยค่ะ งวดค่ะ ต่อมา 16 มีนาอาจารย์เพิ่นให้ 9 กับ 3 วิ่งค่ะ เลขออก 563 เข้าหลักหน่วย 3 ค่ะ ต่อมา 1 เมษาอาจารย์เพิ่นให้ 6 กับ 1 เลขออก 687 ไปหลักร้อยอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ คล้ายๆกับพี่สาวยโสเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่บนเด้อค่ะ ล่าสุดนี่อาจารย์เพิ่นให้ 7 กับ 9 เข้า 7 หลักหน่วยค่ะ สังเกตได้ว่า ไปหลักร้อยแล้วก็ไปหลักหน่วย ไปหลักร้อยแล้วก็ไปหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม บัดนี้สิไปหลักร้อยเด้อค่ะ ถ้าตามสถิติเนาะค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ อาจารย์จะปล่อยบนก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ปล่อยบนก่อน อาจารย์เก่งนางรองค่ะ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เก่งนางรอง แต่ก่อนเพิ่นก็แม่นเด้อค่ะ ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ น้ำเชียร์ไล่ย้อนเบิ่งแล้ว สี่งวดติดเลยค่ะอาจารย์
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ 1 มีนามาค่ะ ไปหลักร้อย 6 กับ 8 ค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์เพิ่นบ่ได้จดไว้ก็เลยถามอาจารย์ น้ำเชียร์ก็เลยมาย้อนเบิ่งค่ะ ไปหลักร้อยแล้วก็มาหลักหน่วย แล้วก็ไปหลักร้อยแล้วก็มาหลักหน่วย งวดนี้จะบ่ไปหลักร้อยบ่อาจารย์บัดนี้ มันสลับกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
มาค่ะอาจารย์งวดนี้เอาบนก่อนเนาะค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ วิ่งบนตัวไหนคะอาจารย์
วิ่ง9กับ1ครับ
9กับ1ค่ะ
ครับ ตัวประกบนะครับ
ค่ะ
4กับ7นะครับ
4กับ7ค่ะ
ครับ จับคู่นะครับ
ค่ะ
94 97นะครับ
94 97ค่ะ
14 17นะครับ
14 17ค่ะ
74นะครับ
74กอดข้อกันเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ 74 91บ่เอาบ่อาจารย์
กันอะไรก็ได้ครับ
91เนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าวิ่งกอดกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ หลักร้อยนะครับ
หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยได้9นะครับ
ได้9ค่ะ
ครับ จับคู่นะครับ
ค่ะ
994ครับ
994
997ครับ
997
914ครับ
914ค่ะ
917ครับ
917
974ครับ
974
ครับผม
5ชุดเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะ5ชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ระวังอาจารย์ไปหลักร้อยอีกนะค่ะ เพราะว่าอันน้ำเชี่ยเสียวสถิติให้ FC เบิ่งอีกเทื่อนึงนะค่ะเลขอาจารย์คือน้ำเชี่ยเกินหัวม่วนให้ FC ฟังค่ะ เพิ่นเข้าเลขวิ่งนี่2ตัวมา1ตัวคล้ายๆพี่สาวยโสเพิ่นไป110หน่วยเลยค่ะเพิ่นได้หลักร้อยแล้วก็ไปหน่วยแล้วก็หลักร้อยล่าสุดนี่ไปหน่วยค่ะท่านผู้ชมถ้าเป็นตามข้องเก่าคือจากอาจารย์งวดนี้สิไปหลักร้อยอาจารย์เพิ่นก็เอาเก่าไปหลักร้อยคือกันค่ะอาจารย์เลข2ตัวบนมาคู่ใดเป็นพิเศษค่ะอาจารย์
ชอบ 94 97ครับ
94 97ค่ะ
ครับผม
3ตัวอาจารย์
994 997ครับ
994 997 อาจารย์เบิ้ลเลยบ่คะอาจารย์งวดที่ไผบอกกันอยากเบิ้ลดู
ครับ <laughs>
เบิ้ลดักหนาเลยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ค่ะ
ครับ
เก้าสิมาแล้วบ่อาจารย์
น่าจะมางวดนี้แหละครับ
เศร้าลาพักร้อนแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ9 7นี่เดินดีเนาะอาจารย์
ครับ7 เดือนดีครับ
ค่ะ7เดินดีช่วงนี้ค่ะอาจารย์เลขล่างเอาสุดๆเลยนะอาจารย์งวดนี่
ครับผม
ค่ะเอาให้โลกลืมไม่ลงเลยอาจารย์
<laughs>
ท่วงบัลลังก์ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
สมัยก่อนเพิ่นแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะอาจารย์น้ำเชี่ยกะสิรบกวนอาจารย์สมีนะคะอาจารย์
ครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เก่งนางรองอย่ามองถามเด้อค่ะท่านผู้ชม FC ก็บ่ถามหาแสดงว่าเพิ่นบ่ได้สังเกตเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขติดบนหรือว่าเลขวิ่งบนซะไปเนาะ
แมนสองตัว
ค่ะ สองตัวมันเป็นบนเลยไหมค่ะท่านผู้ชมแต่สามตัว FC ก็ยังอยากได้อยู่ค่ะอันนี้คือบนเลยค่ะ คลิปนี้น้ำเชี่ยปล่อยมาหมดเด้อค่ะท่านผู้ชมไล่ย้อนเบิ่ง1มีนาเพิ่นเริ่มเข้าค่ะเพิ่นให้6กับ8ค่ะเลขออก894ไปหลักร้อยค่ะ เอาไปวิ่งเอาค่ะท่านผู้ชม หรือว่าไปเทียบใส่ปูอารมณ์ดีพี่สาวยโสค่ะพี่พรนำเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่พรน้ำเชี่ยจะเอามาเทียบให้ FC เบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ งวด16มีนาเพิ่นได้9กับ3มันไปเข้าหลักหน่วย5 6 3 1เมษาเพิ่นมาได้6กับ1ไปเข้าหลักร้อย6 8 7ล่าสุดนี่เพิ่นได้7กับ9ไปออกหลักหน่วยบัดนี้เพิ่นจะไปหลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
วันนี้ได้9กับ1
ค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยคิดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อู้เสียดายเนาะ
แม่น
หวดนี่ค่ะท่านผู้ชม บนวิ่ง9กับ1ตัวประกบ4กับ7 9 4 9 7 1 4 1 7 7 4 9 1ค่ะหลักร้อย9ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมหลักร้อย9ตัวเดียวค่ะ9 9 4 9 9 7 9 1 7 9 1 4 9 7 4เพิ่นมัก9 9 4กับ9 9 7เพิ่นมักเลข2คู่นะคะ2คู่94กับ97ค่ะช่วงนี้อาจารย์ประกบคู่ยังบ่ค่อยเข้าเด้อค่ะบ่เข้าแต่เลขวิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าแต่เลขวิ่งค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วนี่อาจารย์เก่งนางรองค่ะชุดไหนเข้าปล่อยชุดนั้นก่อนเนาะปล่อยบนค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะมาแล้วค่ะ เลข4คู่หนึ่งถืออีกแน่เด้อแม่น้ำเชี่ยจะเอาน้ำอีก พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรี เบิ่งเถามีเลขวิ่งอยู่แล้ว นี่ค่ะ น้ำเชี่ยได้เลขอัน หลักสิบลางมา มันสิเข้าอีกบ่ล่ะฮึ
เดินดีเห็นปะ
สองโตไหม
สองตัวมาหนึ่งตัว
ก็มาเชียร์กะไลเบิ่งแล้วก็เข้าดีบ่เฒ่า
ครับ
เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมมันก็ มาหอดเฮาสิเป็นจังไดแต่ว่าก็มีเขาอยู่เด้มาหอดเฮา
มี
เขาแล้วก็สิบ่ต่อเนื่องกันแหม
ครับ
มันยาวคักโพดแต่กี้คือบ่เห็นเด้อค่ะ หลักสิบล่างค่ะพรุ่งนี้เจอกันแม่กทมพ่อชลบุรีนะคะเดี๋ยวหลักสิบล่าง น้ำเชี่ยไป เบิ่งคักๆก่อน แล้วก็ หวยซ่อง บนของแม่หักน้ำเชี่ยอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะ อันนี้เป็น ของอาจารย์เก่งนางรองค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ บนมาก่อนค่ะ ตัวใดเขา บนหรือล่างเขา อันใดเขาเอามาก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมกันได้เบิ่งกันแล้วของอาจารย์ เก่งนางรองค่ะเพราะว่า อาจารย์เก่งนางรองนี่ เอาไปเทียบกันกับพอ นนทบุรีนะคะที่น้ำเชี่ยวาค่ะ พอนนทบุรีค่ะ พ่อนนทบุรี งวดว่าหันเพิ่นชนกัน7เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาจังไดกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เก่าน้ำเชี่ยกะ เห็น FC เพิ่นส่งมาให้หลายอยู่เด้อค่ะเพิ่นคิดว่างวดนี้เก่าต้องมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก่าล่าพักร้อนหลายงวดแล้วเนาะค่ะ6มาแทนค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจจะเป็นที่ของเก่าละมั้งค่ะท่านผู้ชมหรือว่าจังไดค่ะ6นี่7นี่ช่วงนี้ก็เดินดีเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ